มันขายหน้าตาไม่ดีนะครับ งดต้องนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ลอดช่องแพร่หลายนะครับ รุ่นลูกนะครับพ่อตายแล้ว อยู่ข้างโรงเรียนที่ อยู่ข้างโรงเรียนที่บุญสวัสดีนะครับ
หน้าศาลจังหวัดบอกว่า
อยู่ใกล้กับศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปเรียนมากินนะครับ มันก็ของผมครับ มาเร็วครับไม่งั้นจะหมดนะครับ อย่าลืมอุดหนุนนะครับลอดช่อง เก่าแก่จังหวัดภูเก็ตลอดช่องภูเก็ตแปะหลายเจ้าเก่าครับ